จ้า ก็ เอายังไงดีอะแอบเขินเลย โอ้โหเก่งเลยเนี่ยโอ้โห แต่ทีทีมงานทุกคนยืนรอด้วยเก่งเลยอ่ะสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ โอเคเนาะ ก็ วันนี้แอบเขาเรียกว่าอะไรแอบเสียดายนิดนึงงานชนกันสองงาน เนาะใช่ไหม ใช่ไหม มันต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรต้องทำใจเลือกกันใช่ไหมว่าต้องจะไปงานไหนใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวสลับสลับสลับกันก็ เออเขาเรียกว่าอะไรแบ่งวันนี้แบ่งแบ่งประชากรเนอะใช้ใช้คำนี้ได้ไหม เออวันนี้วันนี้แบ่งแบ่งประชากรแต่ขอบคุณมากที่มาเจอกันขอบคุณมากที่มาเจอกันครับผมก็เป็นไงบ้างทุกคน รู้สึกว่าไม่ได้เจอนานแต่จริงแล้วงานหนังสือมันก็แค่สองอาทิตย์เองป่ะใช่ป่ะ ใช่ไหมแต่รู้สึกว่าไม่ได้เจอกันมาสักพักเลยเนาะ นานมาก นานมากสองสองอาทิตย์ก็นานมากแล้วเหรอ โอ้วันเดียวก็นานแล้ว โห อะไรนะ อยากเจอทุกวันเลย โอ้โหอันนี้คือ ต้องไปอยู่บ้านพี่เขานะถ้าจะเจอทุกวันเนี่ย เอาปะล่ะ ถามถามคนอื่นถามคนอื่นยอมไหม คนอื่นยอมหรือเปล่า ยอมยอมด้วยโหยอม ออกไปไหนไปด้วย เลี้ยงข้าวเอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ให้ผมเลี้ยงข้าวด้วย หลายงาน หลายงานช่วงนี้หลายงาน อ๋อไม่ใช่งานตัวเองเยอะงานผมมาหลายงาน โอเคจ้า ก็มีมีหลายงานจะได้เจอกันไง ขอเลข ขอเลขไปซื้อหวยต่อทุน โห เอางี้ถ้าถ้าถ้าไม่ถูกอย่าว่ากันนะ ไม่ว่าแต่ติดไว้ในใจ โห ไม่ไม่ว่าอยู่แล้วแต่ติดไว้ในใจเฉยๆอ๋อ ผู้ฟังควรรู้สึกอย่างไรกับประโยคนี้ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้เลขให้เลขถ้าคิดคร่าวๆก็ให้เป็นเลขแปดแล้วกันแบบเมื่อกี้อีกแล้ว ขอสามตัวเลยจะเอารางวัล สามตัวเลยเหรอ ขอเลขสามตัวเลขห้าสามตัวก็ห้าห้าห้าป่ะ อะไรนะ ไม่ก็เลขห้าสามตัวคือยังไงอ่ะ อ๋อเลขหน้าสามตัว อ๋อเลขหน้ากับเลขหลังจะมีหกตัว โห เราต้องอ่ะให้หนึ่งสองสามแล้วกัน อ่ะทำไมมันไม่ออกเหรอหนึ่งสองสาม ไม่ไม่น่า แต่โหโหกันไม่ซื้อแล้วถ้าเริ่มงวดนี้ออกหนึ่งสองสามนี่ตลกเลยนะ นี่ฮาเลยนะ ได้เลขแปดแล้วขออีกตัวหนึ่ง อืมได้เลขแปดแล้วเอาเลขสี่แล้วกัน สี่แปดสี่แปดแปดสี่ ได้ไหม ได้ไหมสี่แปดแปดสี่ได้ไหม ซื้อเลยจ๋า เฮ้ยสวัสดีครับ ลงมาไหม เอาอยู่อยู่ตรงนั้นสบายดี อยู่ตรงอยู่ตรงนี้สบายอ่าโอเค อะไรนะ อุ้ยจริงเหรอ ขอดังๆหน่อยไม่ได้ยิน แล้วแล้วถ้าเป็นคนที่แบบเดินผ่านไปผ่านมาเขาคงหันมามองแล้วเขาคงคิดว่าแบบคนนี้เขาเป็นอะไรของเขาวะ <laughs> โอ้ยโอ้ยขอบคุณครับเนี่ยเนี่ย ไปไม่เป็นเลยเนี่ยไปไม่ถูกเลยเนี่ยอยากจะเล่นเวมั่นแต่มันจะมั่น มั่นสุดมันก็ไม่ได้มันไม่ใช่ตัวเรา เป็นไงกันบ้างทุกคน รู้สึกว่าแบบ มันเร็วเหมือนกันเนาะเวลาช่วงเนี้ยมันผ่านไปเร็วเหมือนกันเนาะ ก็ถ้าปิด จบซีรีส์ วี อาร์ ก็น่าจะประมาณกี่เดือนละ ทุกคนพอจำได้ไหมสี่ สี่เดือนแล้วเหรอ โอ้ยเร็วมากอะ เร็วมากๆเลยนะสี่เดือนแล้วก็โห เข้าใจแล้วเริ่มเริ่มเข้าใจทำไมทุกคนบ่นว่าแบบบ่นคิดถึงใช่ไหมบ่นคิดถึงอยากเจอสองคนก็เอ่อถ้ามีโอกาสก็จะพยายาม ออกมาเจอทุกคนบ่อยๆนะครับผมแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะมีพวกงานสองคน มีโอกาสถ้ามีโอกาสซึ่งก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราอีกแต่ว่าก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้มีงานสองคนที่ได้มาเจอกัน อีกเยอะๆนะครับผมซึ่ง ก็เดี๋ยวเปิดกล้องแล้วเหมือนกันซึ่งเอ่อแอบแอบไปเห็นว่าบางคนแบบบ่นว่าแบบอุ้ยเปิดกล้อง ต่างคนต่างไม่ได้เจอกันหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็เปิดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคิวถ่ายมันคิวถ่ายวันเดียวกันดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงยังพอมีเวลา มาเจอทุกคน ได้อยู่นะครับผม อะไรนะ ภูวินดีเซลน้องปุณใครแซ่บที่สุดโอ้โห คิดคิดว่าใครคิดว่าใคร จริงเหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมทำไมทำไมคิดว่าแซ่บที่สุด อะไรนะ ฮะ จะมีใครแซ่บกว่าผมเหรอครับผม Gillette Venus ไงครับ <laughs> อ่ะเชื่อไหมเชื่อไหม อ่ะเชื่อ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 อย่านะอย่านะท้าท้าว่าแซบเยอะๆนี่แซบไปดูแล้วจะหนาวกันหมดเลยนะ ไม่ได้นะไม่ได้นะ นะ พอแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งโต อย่าเพิ่งโตคนนึงบอกอย่าเพิ่งโตอีกคนนึงเถียงเพื่อนตบมือเพื่อนบอกว่าเขาโตแล้ว แต่คนที่คนที่เถียงก็คือควงแขนกันอยู่ด้วยนะ ครับผมก็หล่อแซ่บสุดเหรอ อืม อะไรนะ spoil Little Big World หน่อยเหรออุ้ย Little Big World ก็ บอกเออ ใช้คำนี้มี guest พิเศษอ่าเทปนี้เทปนี้มี guest พิเศษบอกเลยว่าเทปนี้น่าจะบันเทิง บันเทิงกันแน่นอนใคร โอ้โห spoil แล้วไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะ เป็นคนหรือเป็นสัตว์ อ๋อ guest นะ อ๋อหมายถึงพวกแบบพวกหมาพวกแมวใช่ไหม อ๋อ โอเค ใจหายเลยใช่ หัวเราก็ไม่ได้คิดดีเท่าไหร่ด้วย เออเป็นคนครับเป็นคนเป็นคน ใช่ใช่สัตว์น้องน้องน้องเขายากน้องๆเขาออกกล้องยาก เพราะ เขาไม่อาบฮะ เขาไม่อาบน้ำไม่ไม่เกี่ยวนะ น้องน้องอาบน้ำนะ ฮะ อ๋อตรงนี้เหลืองเหรอ ยาครับผม ยายาน้องยาน้อง ฮะน้องเป็นอะไรเหรอ น้องเป็น เป็นแมวครับใช่ครับผม น้องน้องเป็นแมวเป็นแมวแต่แต่ว่าเป็นเป็นยาเฉยๆเป็นยาเฉยๆไม่ไม่ใช่น้องไม่อาบน้ำนะโอ้ผมผมไม่ปล่อยอานะขนาดนั้นนะผมไม่ได้ปล่อยอานะขนาดนั้นเป็นยาจ้ะเป็นยาจ้ะ ครับผม ซึ่งเอ่อก็ Little Big World ใช่ไหมอ่าใช่ก็เทปก็จะ on เร็วๆนี้ใช่ไหมครับผมวันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่ ยี่สิบยี่สิบเจ็ด อ่าวันนี้ยี่สิบเจ็ดอีกสองวันใช่ไหมอีกสองวันคือวัน อังคาร ครับ ช็อตลืม ครับใช่เออวันอังคารก็ฝากฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากติดตาม Little Big World นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์อื่นๆด้วยนะครับที่จะมาในปีหน้าก็ เอ่อทั้งปีเหมือนเดิม <laughs> ฝากด้วยแล้วกันครับผมแล้วก็มีโอกาสหน้าเรามาเจอกันอีกนะจ๊ะโอเคนะ ได้จ้ะ อะไรนะ ใครเขาต้องซ้อมกันไม่มี ฮะ เดี๋ยวล้มไม่เป็นไรถึงล้มก็มีแพทย์ข้างสนามคอยดูแลอยู่
Anh Chu Ngoại.
ครับผมก็ฝากติดตามทุกอย่างด้วยฝากติดตามทุกผลงานทุกอ่าอย่างแล้วก็ถ้ามาเจอกันมาเจอกันตามอีเวนต์เจอสตาร์ลิมปิกเจออีเวนต์ต่างๆนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะทุกคนเจอกันนะบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
Cái ghế ghế cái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  ghế.